อุ้ยนี่อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแชมป์ทิปกรครับ
สราวุธเฮงสวัสดิ์ครับ
ผมโตมรสุขปรีชาครับ
นี่คือรายการ ยี่สิบ
สามสิบ
แล้วก็สี่สิบครับ
ครับ
เมื่อกี้ทำอะไร
ครับเห็นเขาฮิตกันอยู่ฮิตฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อสามสามสิบสามสิบสามสิบไม่จริงๆ คือจะเห็นว่าเราสามคนเนี่ยก็มีบุคลิกที่แตกต่างกัน แล้วเป็นเรื่องหนึ่งที่เราพูดเกริ่นๆมาในรายการตลอดเลยว่า
อ่า
รักอย่างงู้นรักอย่างนี้แต่เราไม่รู้ว่ารักเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับวัน
อ่า รักสำหรับผมคือชิงชิงครับ
บางคนก็เล่นมุกควายนะครับ
รักสำหรับผมคือชิงชิงครับ
วัน บางวัน
รักสำหรับผมคือชิงชิงครับ
บางคนก็เล่นมุกควายนะครับ วันนี้เราเลยมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
จริงๆนี่ชอบกินกะเพราไก่
ใช่เราพูดเรามองไปในทางเดียวกันเสมอวันนี้เราคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องรักนะครับรัก
ใช่ไหม ลัก
รักล้อเล้งโอเค
ลอลิง ไม่หันอากาศกอไก่สอ
จริงๆชื่อเต็มๆของมันคือ
บอฤษีนอนเนนกลัน
ครับลักษณะนั่นเองแต่ว่าชื่อเต็มๆของมันคือนพลักษณ์
ลักษณะ อืม
ครับ
คือ
หรือ
คนเก้าประเภทครับมาดูกันว่ามันจะเข้าใจได้หรือเปล่าว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนพลักษณ์มากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยไม่ได้มาวันนี้นะครับไม่ได้มาคนที่เชี่ยวชาญไม่ได้มา
ครับ ครับ
คนที่เชี่ยวชาญลองลงมาน้อยหน่อย
อ่า
ก็ไม่ได้มา
ก็ไม่ได้มาวันนี้เราเลยเชิญคนที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่แต่มีความสนใจ
อ่า
ในนพลักษณ์
ครับ
อันนี้มานะครับโอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นเชิญเขาเลยดีกว่าครับเขาคือ
คนที่ชอบกินกะเพราไก่
ครับผมเชิญชิงชิงกิจเทียมเมฆครับ
อ่า
วันนี้ไม่ได้มาในฐานะนักวาดภาพดาวรุ่งมาในฐานะ
หรือไม่ได้มาในฐานะ คนที่มองไปทางเดียวกับพี่เอ๋
ครับมาในฐานะอะไรครับมาทำไมใครเชิญ แล้วทำไมอยู่ๆไปถึงไปสนใจเรื่องนพลักษณ์ได้นะเกิดขึ้นจากอะไรครั้งแรกเลย
เกิดขึ้นจากมีความทุกข์
อื
อืม
โอเค
มเข้าใจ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 จริง
อยู่อยู่อยู่
เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจว่าความทุกข์มันคืออะไร
ทุกทุกจากใครครับ
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะ
ทุกจากใครครับ
คือคิดดูดิว่าเราเจอมุกควายแค่ทีละครั้ง
เดี๋ยวนี่มันใช้ได้เหรอ
คือคือความความทุกข์เป็นเรื่องอื่นของชีวิตแต่มีมุมหนึ่งที่มีความสุขเสมอ
อืม
มุมไหน
ทำไมครับแล้วพอมีความทุกข์
ไหน
ตัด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  ตัดไปหานพลักษณ์
มี แล้วมี
เออ
อ่ามีความทุกข์แล้วยังไงทำไม
แปลกอ่ะ อ๋อก็เลยหาทางออกนี้อ่ะ
โอ
อื้ ม
ประตูประตูอยู่นั่นครับ
ไม่ทำไมไม่แบบไปศึกษาเรื่องธรรมะอะไรอย่างงี้ทำไมแบบ
อ่า
ทำไมไม่ไปบวชชี
หรือว่าไปศึกษามาแล้วแล้วมา
เออ
เออ
เออเออเพราะเพราะว่าลอง
ลงเอยที่
ไม่ใช่กล้วยนี่
ลองเรื่องนั้นมาแล้ว นี่คืออัดจริงปะวะ
จริง จริง
อย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
อ่ะ
เออ
โอเคโอเค
เร็ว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 ต่อ
เออ
โอเคโอเค
ต่ออย่าไปสนใจมัน
เออ
ก็คือ
นี่คือต้นเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหม
ศึกใช่ใช่ใช่
สมุทัยนิโรธมรรค
เออ
เพราะว่าไปศึกษาเรื่องธรรมะมาแล้ว
โอ
อ่า
้
ไปไปวิปัสสนามาแล้ว
อ่า
ก็ยังไม่หลุดพ้นจากทุกข์
ใช่
อ่า
อ่าก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
เพราะว่าทุกข์มันติดตามตัว
มันมี มันมีเวไหนอีกบ้างนี้
อ่า
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็
มีเวรไหนอีกบ้าง
เว
เว
เวร
ทาง
มี
ไม่
ทาง
หนทาง
สรุปว่าคือนพลักษณ์นี่คือ ได้ผลกับชิงชิงมากกว่าธรรมะอีกเหรอ
นี่
ไม่ใช่นพลังมันเหมือนเป็นแบบศาสตร์ที่ทำให้เราอะเข้าใจตัวเอง
อ่า
นี่
เออแต่ว่า คือเราเราว่ามันก็มีหลายหลายเส้นทางไงที่มันจะเดินไปสู่การแบบ
อืม
เข้าใจตัวเองแล้วก็แบบว่าโอเคธรรมะอาจจะมาตอบเรื่องแบบว่า
อืม
หลุดพ้นหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
โหนี่น่าสนใจมากเพราะว่าคนในวัยหนุ่มสาววัยรุ่นเนี่ยจะมีความสับสนในชีวิตและเส้นทางทางเลือกในชีวิตมากมาย
อ่า
ครับ
จริงๆก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่บนทางแยกนั้นและสับสนว่าเอ๊ะตกลงฉันเป็นใครฉันชอบอะไรกันแน่คือสิ่งเดียวที่ชัดเจนในชีวิตคือรู้ว่าฉันชอบใครนั่นเอง
ดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องรักอาจจะอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> ใช่ไหมครับคือความสับสนนั้นมันคลี่คลายได้ยังไงจากการเรียนรู้นพลักษณ์
อืม
ดูก็ยังดูสับสนอยู่นะ
แล้วเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหมจากการเรียนรู้นพลักษณ์
อ่าเข้าใจตัวเองมาก
อ่
อื
ขึ้น
า
ม
ทำไมครับทำไม
ทำไมเหรอเพราะว่า เราอาจจะแบบว่ามีการกระทำที่แบบเราทำอยู่บ่อยๆแล้วมันอยู่ลูปเนี้ยแล้วมันก็ทุกข์กับเรื่องเนี้ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแต่เราอาจจะไม่เคย
อ่า
อืม
สังเกตว่า เอ้ยเราทุกข์เราก็ปล่อยมันไปพอหายจากนั้นมันก็ปล่อยมันไปแต่พอมามานพลักษ์เนี้ยมันก็จะบอกว่า อ๋อเราเป็นคนแบบนี้เราก็จะตกหลุมเนี้ยอยู่เป็นประจำเป็นทางสู่การแบบว่าพัฒนาตัวเองว่าแบบว่าถ้าเราหล่นไปหลุมนั้นน่ะ
อืม อืม
เราก็จะรู้ตัวเร็วกว่าที่เคยรู้ไง
อื
อ
ก็จะบอืกอ๋อ
ม
ม
เราตกนี้สมมุติเราโกรธ
อีกละอีกละนิสัยฉันอีกละ
อ๋อ
ทุกครั้งเราก็จะแบบโกรธแบบวีนเหวี่ยงแล้วก็ใส่อารมณ์ไปใช่ป่ะแต่คราวนี้พอโกรธเอ้ย
อ่า อ่า
มันก็จะสะกิดเร็วขึ้นอาจจะแบบว่าโมโหไปแล้ว
อ่า แล้วถ้าเป็นของชิงนี่คืออะไรคือเอ้ยขาใหญ่โอ๊ะขาใหญ่อีกละ ไม่ใช่
ของพี่เอ๋นี่เป็นอะไรคะ
อ่าอ่าอ่าพอพออ่ะ
ดำปะ
ครับ
อ่ามีเก้าอย่าง
นพลักษณ์คือการแบ่งคนออกเป็นเก้าลักษณะ
อ่า
อ่า
มีอะไรบ้างเขาจะเรียกว่าเขาจะเรียกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ดำขาวอย่างงี้ <laughs> ขอบคุณครับ
เขาจะเรียกว่าอะไร
เขาจะเรียกว่าลักษณ์หนึ่ง
อ๋อเออเขาจะเรียกเป็นลัก
อ๋อ
อะไรวะ
หรือว่ามี
ฟังฟังนานมากรอฟังนานว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
รัก
ลักหนึ่ง
หรือว่ามีศัพท์เฉพาะ
พักหนึ่ง เออ
เราอ่าลักหนึ่งก็เขาจะเรียกว่า
อ่า
perfectionist ถ้าเป็น
อ่
อ่
แบบ
า
า
เอ่อภาษาอังกฤษแล้วว่า
ผู้คลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบ
คือ
อืม
อืม
เห็นอะไรที่แบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆนี้ไม่ได้เลยต้องทำทุกอย่างให้เป๊ะทุกอย่างใช่ไหม
เนี่ยอย่าง อย่างอย่างตรงนี้กับตรงมาถึงตรงนี้กับตรงนี้มาถึงเนี้ยไม่เท่ากันไม่ได้ต้อง
รู้จักลักหนึ่งอยู่คนหนึ่ง
ไม่ได้
ขยับ
ครับคือประตูห้องประชุมเนี่ยไม่ได้ปิดแบบเปิดอยู่นิดเดียวแบบประมาณหนึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ต้องเท่ากัน อ่า
หรือทุกคนที่เป็นลักอื่นๆเนี่ยก็นั่งดู
ต้องเดินไปปิด
อืม
อ่า
แล้วก็มี <laughs> เนี่ยเดินไปปิด
อันนี้คือ
แต่
ใช่
จริง
แต่เชื่อว่าแต่เชื่อว่าลักหนึ่งเขาเห็นนะว่าประตูตรงเนี้ยมันมันเปิดอยู่แต่ว่าเขาไม่ไม่อยากเออ
จริง จริงๆก็ขั้นเนื้อขั้นตัวมานานแล้วครับ
ใช่
อืม
คือลักหนึ่งเนี่ยถ้าสับหมูอ่ะเวลาสับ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 เสร็จจะเอาไม้บรรทัดวัดความละเอียดไม่เท่ากัน
อืม
อ่า
ค่อยๆสับสับสับเงี้ยจนกระทั่งหมูทุกชิ้นที่สับเนี่ย
อ่า อ่า
มันเท่ากัน
อ่า
เคยเจอลักหนึ่งล็อกรถอ่ะ
อ่า
ครับ
เราเดินมาด้วยกันเดินสักพักหนึ่งเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนว่าล็อกล็อกล็อกเรียบร้อยหรือยัง
ทำไม ทำไมเราไม่ให้แขกพูดครับ
อันนั้นลักหนึ่งหรือย้ำคิดย้ำทำครับ
ทำไมทำไมทำไมเราไม่ให้แขกพูดครับแขกเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อ้าวอันนี้เราเราเดากัน
อ๋อ
อ๋ออันนี้
อ่าของ
ทั้งหมดนี้ไม่ไม่รู้
เดาอันนี้เด
ไม่รู้จริ
เลย
า
งเราไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ผู้รู้จริงกว่าอ่าลักหนึ่งคือไง
ถ้ารักหนึ่งเขาจะบอกว่าเหมือน เรียกว่าคนเนียบแต่ว่าใน
อ
อืม
ความหมายก็คือแบบมีคำว่าถูกผิดควรไม่ควร
ืม
โอ
อ๋
อ่าเคารพ
้
อ
กฎเกณฑ์มีระเบียบแบบแผน
อ๋
อ่า
อ่าก็เหมือน
อ
ถ้า
แบบ
ถ้าเพื่อนข้ามถนนตรงทางที่ไม่ใช่ม้าลายนี่
อ่า
เลิกคบเลยโกรธกันไปเลย
คือ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า
อ่า <laughs> ก็
ข้ามสะพานลอยไม่ได้เหรอ
ก็
อ่าถ้าพาลอยได้อยู่อ่า
อ่าได้แต่หมายความว่าถ้าไม่ข้ามทางมาไล่ลักหนึ่งก็จะแบบเอ้ยอันนี้มันกฎทุกคนควรทำใน
อืม
คือในใจเขาอาจจะไม่พูดออกมาก็คือพฤพฤติกรรมอ่ะอาจจะดูไม่ออกเพราะเขาไม่พูดออกมาแต่
อืม
อ
ใจเขาอ่ะ
ื
จะ
ม
ปวดละแบบว่าเอ้ยไม่ไม่ถูกนะทำไมข้ามตรงนี้
อืมถ้าเป็นพ่อแม่รักหนึ่งเป็นพ่อแม่แบบไหน
จะเป็นพ่อแม่ที่
เงียบ
อืม
เงียบ
เฮียบเนี้ยบก็จะแบบ
ต้องแบบ กำกับลูกให้อยู่ในเส้นอะไรอย่างเงี้ย
กำกับลูก
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
ใช่อะไรแบบนั้น
ถ้าฉันอยากให้เธอทำสิ่งเนี้ยถ้าสองทุ่มต้องเข้านอนเธอก็ต้องเข้านอน
อืม
ใช่เพราะว่ามันเป็นความหวังดีของฉันฉันก็
อืม มีตัวอย่างคนดังลักษณ์หนึ่งไหม
คิดว่ามันดี
อืม
โอ้เอาจริงๆ จริงๆมีค่ะแต่ชิงไม่รู้ มันจริงอ่ะ
อันนั้นคืออันนั้น อันนั้นอันนั้นกูก็รู้
อันนี้แปลว่าแปลว่าไม่ใช่รักหนึ่งไม่ใช่รักหนึ่ง
คือมีแต่ไม่รู้ไงจบ
แต่ไม่รู้ โอเค
รักสองรักสอง
อ่ะ เราไปเราไปได้ช้ามากแต่ละรัก
รักสอง
เฮ้ยผมว่าเรื่องรักเนี่ยคุยกันอีกหลายตอน
อ่ะ
อ่า
คือเวลาเราไม่มีอะไรเราจะเชิญชิงๆมา
<laughs> เราเผยไปทีละรัก
อ่า
ลักษณ์สองเขาเรียกว่า giver ก็คือผู้ให้
อ่ารักสองส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่น
อืม
ผู้ให้
เข้าใจความทุกข์ของชิงชิงแล้วหรือยังครับ
เออ เออนะ
ครับ
เออก็เป็นผู้ให้
เป็นไงผู้ให้อ่ะ
ก็จะแบบเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นงี้
ครับ
ก็คิดมันก็คิด
อ่า
อืม
ได้นะ
<laughs> เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นคือลักษณ์สองเนี่ยเวลาเห็นลักษณ์หนึ่งสมมุติลักษณ์หนึ่งอย่างที่พี่พี่หนุ่มบอกว่าระยะห่างมันไม่เท่ากัน
อ่า
อ่า
อืม
ถ้าลักษณ์หนึ่งจะมาขยับปุ๊บลักษณ์สองบอกไม่ต้องเดี๋ยวขยับให้อย่างนี้เลยคือช่วยเหลือทุกอย่างใช่ไหม
ก็เป็นคนค่อนข้างช่วยเหลือแต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะคนพิเศษคือรักสองอาจจะมีคนพิเศษคือใครพิเศษกับเขา
อ๋อ
เขาก็จะ
เต็มที่
เออให้เต็มที่กับคนนั้น
โอ
ดูหน้าครบ้นี่
เออ
ดูหน้าครบกว่าลักษณ์หนึ่ง
มันทุกแล้วมันมีข้อดีข้อเสีย
อ๋อโอเค
อ
เออไม่เหมือนื
โอเค
ม
กันอย่างแฟนคลับ
เออ
ของพี่เอ
ใช่
อ่าพอ
ซึ่งน่ารักมากเวลาใช่ก็เวลาแบบไปไหนก็จะเขียนจดหมายเขียนโปสการ์ดมาให้อย่างนี้ใช่ไหม
พอจะนึกออกปะ เออไม่แต่ว่าถ้าคนที่เป็นรักสองจริงๆอ่ะเขาจะจำวันเกิดได้จำสี
อ
อ
ของคนพิเศษของ
ื
ืม
เขารู้ว่าเขาชอบกินเออคือ
ม ใส่ใจเนาะ
โอ้ย
เขาเขาจะแบบแอบดูอ่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้ววันหนึ่งเขาก็จะแบบเอาของอะไรมาให้
โอ้รักสองนี่ฟังดูเหมือนแบบ
จริงดูดีมากเลย
เป็นแฟนถ้าเป็นได้เป็นแฟนจะเป็นแฟนที่ดีมาก
มีข้อเสียไหมมีข้อเสียไหม
ม
เออี
ก็มีเขาก็จะพึ่งพาทางจิตใจของคนพิเศษเขาเยอะ
อ๋อคือต้องการ
เขาก็จะ อาจจะ
อืม
ด้วยใช่ไหม
เอออยากได้กลับมาแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้พูดแต่ว่าอืมมันก็อยากได้กลับมา
อ๋อ อืม
อ
อืม
อาจจะแบบตัวติดกับเราเกินไปไหมหรือ
ืม
อ
อะไร
อืมตกลงเป็นรักสองหรือว่าเป็นแฝดสยาม
ืม
อืม
ไม่ตลกอันนี้ไม่รู้
เงียบ
ต่อไปต่อไปรักสามรักสาม
มีตัวอย่างคนดังรักสองไหม
รักษา
อ่า
มีแต่ไม่รู้
อันนี้มีอันนี้มีแม่ชี
เทเลซ่า
เทเรซ่าใช่ไหม
นี่จริง
อ๋อก็
แม่ชี
ใช่ปะ
คือผู้
แม่ชีแม่ชีทศพรได้ไหม
เคยได้ยินเคยได้ยินว่าอย่างนั้น แม่ชีทศพรนี่อาจจะรักเจ็บอ่ะครับ
คือคือที่ผ่านมาเนี่ยออกได้หมดเลยนะตรงเนี้ยแหละ
อ่ะ อ่ารักสามเขาเรียกว่า
เออ
performer หรือผู้
อ่า
อ่า
แสดงหรือว่ามันก็มีบางตำราแปลว่าผู้ประสบความสำเร็จ
อืม โอ้
เออดูดีนี่
อ่า
บุคลิกเป็นไงครับบุคลิกเป็นไง
ทำไมทุกอันดูดีหมดเลยอ่ะ
ดูดีไหม
อ่า
บุคลิกก็คือจะแบบมีเป้าหมายอยู่เสมอ
อืมโอ
แล้วก็ต้องพิชิต
้
มีไว้พุ่งชนไหม
เป้าหมาย
เออเออเป็นงั้นนะ
ใช่ ก็คือ
อ่า
เหมือนแบบ
เป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับความสำเร็จมาก
อ
อืม
แล้วก็หลีกืเลี่ยงความล้มเหลว
ม
อ
อืม
โอื้
ม
คือถ้าได้มีคะแนนสอบยี่สิบได้สิบเก้านี่แบบเอาหัวโขกกำแพงผิดหวังมากเลย
มันแล้วแต่ว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่
อ
อ๋อ
ื ม
ถ้าเขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายกับเลขแต่เขาตั้งเป้าหมายกับภาษาไทย เขาก็จะเดินไปที่เป้าหมายนั้น
อ๋อคือเป้าชัดมาก
ใช่
แล้วทำไมเรียกว่านักแสดง
จะ จะเล่นมุกใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่ได้จะเล่นไม่ได้จะเล่น
เป้าชัดมาก ไม่ใช่ก็พี่หนุ่มมาส่งสายตามา
ไม่คิดไม่คิด
<laughs> พี่หนุ่มดูแบบ
อ่า
ตั้งใจนะ
ฮะตั้งใจฟังอยู่
รู้รู้ว่าคิดอะไรอยู่
หรือเล่นมุก
ทำไมถึงเรียกว่านักแสดง
อืม
เพราะว่าเวลาแบบคือลักษณ์สามส่วนมากจะเป็นคนทำงานหนัก แล้ว
อืม
โอ
ที่เรียกว่านักแสดงเพ้ราะว่าเขาเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสี
โอ
คือ้สามารถแบบถ้าไปอยู่กลุ่มกลุ่มนี้เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับกลุ่มนี้
อืม
อ
พอเขาไปอยู่อีก
อืม
ืม
กลุ่มนี้เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อความสำเร็จอะคือเขาทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ
โอ
อืม
ฉะนั้น้เขาก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเดินผ่านสีก็เปลี่ยนตาม
ไปเป็น performer ได้
ใช่ก็เป็น
อ๋อ
อ่
performer
อืมเพื่อไป
ข้อ
า
สู่เป้าหมายนั้นให้ได้
ใช่เขาก็จะปรับตัวเก่ง
ข้อเสียคือ
ข้อเสียคือถ้าในนามความรักเขาก็จะบอกว่า เขาไม่รู้จักตัวเองคือว่าเขาสะท้อนตัวเองจากคนที่มองเขาเข้ามาว่าฉันสำเร็จฉันต้องสำเร็จ
อ๋อ
อื
ฉันถึงได้รับการยอมรับ
ม
อ่า
แต่เขาก็ไม่เคยถามตัวเองจริงๆว่าจริงๆเขาอยากได้สิ่งนี้ไหมงานนี้ไหม แฟนคนนี้ไหมแต่เขาเห็นว่าโอเคงานนี้ดีงานนี้คนยอมรับเขาก็ทำ
โอ
คือเขาอาจจะเป็นหมอไปเลยก็ได้เพราะว่าสังคมยอมรับแต่เขาไม่เคยถามตัวเองจริงๆว่าเขาอยากเป็นอะไร
้
โอ
เอ้อ
อา
ลึกซึ้งนะลึกซึ้ง่นะ
คือจริงๆรักสามนี่ถ้าได้เป็นแฟนนี่คิดหนักเหมือนกันนะ
อืม ก็ก็ดี
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าระหว่างที่เขาอยู่กับเราอ่ะเราไม่รู้เลยว่าตัว
นะ
คิด
จริงๆเขาอ่ะเป็นยังไงกันแน่
อืมเขาอาจจะคบเราเพราะว่าเราดูโอเคในตอนนั้นก็ได้อย่างงี้ไหม
ใช่หรือเขาอาจจะแบบเห็นว่าเฮ้ยเราก็มีส่วนได้เสียกับความสำเร็จของเขา
อืมเหมือน
มีส่วนได้เสีย
เออกับเขา
กับเป้าชัด
กับความกับความสำเร็จของเขา
กับเป้าชัดของเขา
แต่เราก็อาจจะเป็นเป้าหมายของเขาตอนนั้นไง
อ่า
เออและอีกอย่างคือเป็นพวกชอบทำงานหนักด้วยก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟน
เออใช่ ใช่
มี
อืม
ถ้ามี
คนมีคนดังไหมคนดังรักษา
ทำไมพี่หนุ่มถามคนดัง
ก็มีแต่
จำไม่ได้
แต่จำไม่ได้
โอ้ยเยอะแยะนะรักสามนี่ก็ต้องเยอะแยะเลย
ก็มีแต่ชิงไม่รู้
ไม่ถ้ามันมีตัวคนดังขึ้นมาเนี้ยเราจะนึกออกไงว่าเออ
นักแสดง เราจะนึกออก ใช่
อ๋อ
คนนี้อะไรเงี้ย
มี มันมีแต่แบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ
ต้อง search อะ
เดี๋ยวเราจะไปหามาให้
มีอีกใช่
อ่า
อ่า
วันนี้น่าจะเกินสิบนาทีละ
อ่ะ
เออ
ครับ
นพลักษ์ครับ มาแล้วไตรลักษณ์
ครับ
คือ ไตรลักษณ์คืออะไรบ้างครับศิวกร
รักหนึ่งรักสองรักสาม
<laughs> ถูกต้องถูกต้องเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
ครับ
เดี๋ยวเรา ครั้งหน้าเราจะมาดู
เป็นเป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญากันมากเลยนะ
ใช่ ครั้งหน้าเราจะมาดูอีก
สะ
ลักลัก ลักลักคือ หกลักเพราะว่า
หกรัก
ชิกหนอซาสีโงลักนะฮะเป็นลักลักคืออีกหกลัก
อืม
นะอีกหกลักในครั้งถัดๆไป สำหรับวันนี้
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อยากเลิก